ตอนสมัยที่เป็นเด็กๆก็ สิ่งที่น่ากลัวสำหรับผมนะ เคยเป็นสัปเหร่อไหม เป็นผู้ช่วยสัปเหร่อ แบบ อาสาสมัครเล็กๆน้อยๆครับผม ไม่เคยเป็นนะครับ โดยอาชีพไม่เคยเป็นครับ อ่า ตอนช่วงโควิดที่เมนแตกคนไม่พอ เคยมีความคิดแวบเข้ามา เพราะว่าเขาจะมีบอกว่าสัปเหร่อคนเผาศพไม่พอ ทำเผาทั้งวันทั้งคืนศพเยอะมาก บางวัดในกรุงเทพ เคยมีความคิดแวบเข้ามาว่า เออ อยากจะไปช่วยเหมือนกันนะ อยากจะไปช่วยคุณลุง หรือใครที่แบบอายุเยอะแล้วเป็นสัปเหร่อ วัดที่รับเผาพวกคนที่ตายเพราะโควิด แต่พอมานึกอีกทีหนึ่ง คือผมเป็นคนขี้ร้อนนะ แล้วก็ ต้องไปเรียนรู้ใช่ไหม แล้วก็ต้องไปอยู่ใกล้ๆศพ มันก็จะเหม็น แล้วก็อาจจะมีเชื้อโรคช่วงโควิดใช่ไหมครับ สุดท้ายก็คิดว่า อืม ปล่อยให้คนอื่นเขาทำไป แล้วก็ เอาไว้ก่อนละกัน เคยเห็นผีเข้าไหมครับ เคยครับผม กลัวผีไหม มีทั้งกลัว ไม่กลัว และเฉยๆ แล้วก็บางเวลาก็ กล้าสู้กับผี ท้าผี ลุยกับผีก็มีเวลาที่กลัวถึงขีดสุด แล้วรู้สึกว่า เอ้ย ไม่ได้แล้ว ผีเริ่มมาคุกคามชีวิต มาครอบงำ จะมาเหนือกว่าตัวตัวของผมนะ ผมก็จะไม่ค่อยยอมเท่าไหร่ ก็จะหาเครื่องรางของขลัง บทสวดนี่จำยาวๆไม่ค่อยได้ สวัสดีคุณแวนนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับ ก็ เคยเจอผีไหม ถ้าเคยเจอขึ้นมาพูดคุยได้นะครับผม มาเล่าได้นะ เป็นวิทยาทาน ให้คนได้ตระหนักรู้ถึง ชีวิตหลังความตายมีอยู่ อย่าทำสิ่งไม่ดี อย่าทำความชั่ว คุณแจ็คกี้ถามผิด ผมจะถามว่า เคยเห็นคนผีเข้าไหมครับ เหมือนพวกคนที่ของขึ้นไหมครับ อ๋อ คนที่ของขึ้นเขาก็จะ เหมือนเจ้าขึ้นของขึ้นนะนะ ก็จะเหมือนแบบมีอาการขนลุกขนพองวูบวาบวูบวาบ ใช่ไหม ประมาณนี้นะ เท่าที่เคยเห็นนะที่เขาเล่านะ อืม ผีเข้ากับของขึ้น คล้ายกันไหม พวกผีเข้าบางครั้ง จะต่างกันตรงนี้ว่า ผีเข้าจะเหมือนพลังงานผีเนี่ยเข้ามาแฝงหรือมาสิงสถิต มาแทรก แทรกจิตวิญญาณของคนคนคนที่มีชีวิตอยู่ ถ้าจิตอ่อน เพลียไม่สบายเช่นจะสลบอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็ อาจจะใช้คำว่าผีหรือวิญญาณเนี่ย ถ้าเขามีฤทธิ์มีบุญมีเวรมีกรรม อะไรกับคนที่โดนเข้าแล้วเขาสามารถเข้าได้เนี่ย เขาก็จะมาแทนที่เลยนะครับ แทนที่ในร่างกายนั้นๆ ส่วนคนที่เป็นเจ้าของร่าง อาจจะอ่อนแอไม่สบายหรืออะไรก็หลุดออกจากร่างไป นะครับผม ส่วนคนที่ของขึ้นเหมือนครูบาอาจารย์มา ที่เคยคุยกับเพื่อน ที่เขาสักยันต์สักอะไร หรือมีของมงคลเขาก็จะแบบขนลุก แล้วก็จะเหมือนแบบพฤติกรรมบางอย่างจะเปลี่ยนไป นะครับ ผมมองว่า อืมถ้าเป็นองค์เทพมาลง เป็นร่างทรง หรือมีจิตวิญญาณมาสื่อสัมผัส จะดูดูดีกว่าคนที่โดนผีเข้านะ เพราะว่าถ้าโดนผีเข้าเนี่ยถ้าเป็นผีที่ไม่ดี เป็นผีร้ายเงี้ยพอเข้าสิงคนได้ปุ๊บ เขาก็จะแสดงพฤติกรรมออกมาในทางนั้นๆเว้นแต่ผีบางตนพอเข้าก็นางหงอยนางซึม ใครถามใครพูดอะไรก็ไม่ตอบนะครับ ประมาณนี้นะ คุณประเสริฐถามว่าองค์พญายมมีตัวตนอยู่จริงไหมครับ ทำไมถึงอยากรู้เรื่องนี้ครับผม ขึ้นมาคุยไหม เชิญเลยครับคุณประเสริฐ เดี๋ยวผมจะตอบให้เพราะว่า ผมคือคนหนึ่งอันนี้ไม่ได้มาโอ้อวดหรือว่ามาอวดอุตริหรืออะไรนะ ผมคือคนหนึ่งที่ได้เจอท่านพญายมราช ยมบาลหรือยมทูต ตั้งแต่ผมเป็นเด็กประถมแล้ว ใครอยากจะขึ้นมาเล่าพิมพ์บอกว่าขอขึ้นได้นะครับแล้วก็ ถ้าให้ดีก็พิมพ์ได้ว่าจะมาเล่าเรื่องผีอะไรนะ อืมใครมีคำถามก็ถามเข้ามาได้นะครับ ระหว่างรอคนมาเล่านะ วันนี้อาจจะมาสายมาดึกนิดหนึ่งนะครับ เอฟ ซี หรือใครหลายๆคนก็นอนหลับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่า เทวดา จิตวิญญาณ สิ่งดีๆทั้งหลาย เห็นใครชอบดูรายการแล้วหลับ ช่วยไปปลุกเขาด้วยนะ มีบางคนบอกโดนดึงขาเลยนะ ดึงขาให้ขึ้นมาฟังหรือให้ให้มาฟัง ขอไม่ขึ้นจะเล่าเรื่องผีห้าบาท ขอขึ้นหรือเขาขอไม่ขึ้นครับ เอาสองบาทห้าสิบตังค์แทนได้ไหมครับ ห้าบาทเยอะไปหน่อย เอาไม่ก็สองบาทก็พอครับผีสองบาท <laughs> สวัสดีครับคุณจุดห้วยแถลง หรือห้วยแถลงใช่ไหมครับ คุณแวนเพิ่งตื่น งัวเงียอยู่ใช่ไหม เคยเจอผีไหมถ้าเจอเข้ามาเล่าเป็นเพื่อนผมได้นะ มีคำถามอะไรถามได้ เพราะโดยส่วนตัวเคยมี พ่อปู่ฤาษีน่าจะนารอด มา เข้าเข้าร่าง ใช้ร่าง หนึ่งครั้ง แล้วก็ ผีเข้าเนี่ยก็เคยโดนตอนเด็กๆคาดว่าไม่น่าจะต่ำกว่าสองครั้ง และส่วนจะไปเข้าผี ไม่มีนะครับไม่มีเพราะว่า เหม็นแล้วก็ สภาวะก็จะเขียวคล้ำเละเปะไปเรื่อยๆนอกจากบางคนที่แบบ ศพไม่เหี่ยวไม่แห้ง ก็มีบางคนก็บอกว่าที่ศพกลายเป็นหินหรือไม่ไม่ ที่ไว้ในโลงแก้วเนี่ยโดยเฉพาะพระหลวงปู่อะไรอะไรเนี่ย เขาบอกผมว่า เขาเป็นเจ้าหน้าที่นะเขาบอกว่า เป็นไปได้ยาก ปกติที่เป็นลักษณะเนี้ย ก็ เป็นอะไรที่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ยาราคาเท่าไหร่ หมายถึงยาอะไรครับ คุณ เอ เค เซเว่น หมายถึงอะไรครับผม หมายถึงว่าผมติดยาแล้วผมก็ อ่ากินมาก่อนเหล้าเหรอจะหมายถึงอย่างนั้นไหม ใช่ช่วยพิมพ์บอกด้วย คุณแวนบอกเคยเล่าไปแล้ว ผมเห็นหลายช่องเขาเล่าไว้ว่า ท่านพญายมคนมักจะบูชาท่านด้วยถั่ว คือเรื่องจริงไหมครับพี่โชค อันนี้ไม่รู้นะครับแต่ตอนเด็กๆเนี่ย ชอบกินถั่วที่อบังหรือแขก มาจากอินเดียหรือปากีสถานนะหรือบังคลาเทศอ่ะ เขาจะเอาผ้าโพกหัวไว้อ่ะแล้วเขาก็จะมีโต๊ะไม้อ่ะ แล้วก็มีขาสี่เหลี่ยมโต๊ะจะเล็กๆอ่ะประมาณเนี้ย แล้วก็จะมีช่อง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 ใส่ถั่วชนิดต่างๆถั่วเหลืองถั่วลิสงถั่ว อะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดถั่วป่าอ้า แล้วพอพอเราจะกินก็ไปซื้อเขาก็จะใส่ถุงกระดาษ ใครโตทันไหม ยุคนี้ยังมีอยู่ไหม มันอร่อยมากเลย นะครับ อ่า ผมเห็นหลายช่องเขาเล่าว่าท่านพญายมช็อก บูชาด้วยถั่ว ในส่วนของเรื่องการบูชาอะไรนี้ผมลืมเลือนไปแล้วนะครับ แล้วก็ เวลาทำบุญบูชา โดยมากผมจะอุทิศแผ่ส่วนบุญต่างๆถวาย นึกถึงท่านแล้วก็ถวายไปเลย อุทิศแผ่บุญน้อมถวาย นะครับ ไม่ได้มาเน้นถั่วหรืออะไรนะ ก็ถ้าจะถามว่าจริงไหมจริงไม่ทราบนะครับผม เรื่องโคกะโหลกครับ รอแป๊บนึง คุณประเสริฐถามว่าพระแม่กาลีมีอยู่จริงไหม อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ พระแม่กาลีนี่ อืม เท่าที่อยู่ในความทรงจำนี่เหมือนผมจะ แทบไม่มีการสัมผัส หรือพบเจออะไรเลย หรืออาจจะเจอแวบๆแล้วก็ไม่ได้สนใจ นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าอยู่อยู่นอกเหนือจากที่ผมจะศรัทธานับถือหรือสนใจเนี่ย ผมก็จะไม่ค่อยไป เรียนรู้หรือไม่เจอไม่มีใครเล่าอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ไม่ได้นำมาบูชาอะไรด้วยไม่ได้เช่ามาด้วยนะ สวัสดีคุณพจน์ครับผม คุณพจน์ ไม่ใช่อานนท์ใช่ไหมครับเป็นพจน์นานนท์นะครับ องค์พญายม เป็นเจ้าแห่งนรกใช่หรือไม่ครับ ก็ถ้าใหญ่สุดก็น่าจะเรียกพญา ยมราช นะครับ แล้วก็จะมี ยมทูตยมบาล ในรายละเอียดของคำนี้ก็ต้องไปดูในพจนานุกรมอีกทีหนึ่ง คุณถวันเล่าเรื่องผีให้ฟังหน่อยครับได้เลยครับ เดี๋ยวคุณพจน์ที่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็มีประสบการณ์เยอะมากเดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟังนะครับผม